จุดเริ่มต้นของการทำฟาร์มนะครับเราได้ดูในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีเรานะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะครับซึ่งมีทั้งทางด้านการปลูกพืชและการเลี้ยงสัตว์นะครับในส่วนของด้านการเลี้ยงสัตว์เนี่ยเราพบว่าเพชรบุรีเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีการเลี้ยงโคเนื้อนะครับอยู่ในอันดับต้นๆของประเทศนะครับทางวิไลนะครับซึ่งเป็นสถานศึกษานะครับที่สอนทางด้านการเกษตรนะครับและก็มีแผนกวิชาสัตวศาสตร์นะครับเราคิดว่าบุคลากรนะครับเป็นจุดสำคัญนะครับในการที่จะพัฒนาอาชีพนี้เราก็เลยมีโครงการนะครับซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการความร่วมมือนะครับระหว่างภาครัฐและเอกชนนะครับในการที่จะทำฟาร์มนะครับซึ่งวัตถุประสงค์ที่เราทำก็คือเพื่อผลิตและพัฒนาบุคลากรนะครับทางด้านการผลิตโคเนื้อนะครับเพื่อตอบสนองโจทย์นะครับของการพัฒนาจังหวัดนะครับซึ่งในส่วนของการทำฟาร์มเราก็เริ่มมาตั้งแต่ปี 2549 นะครับการพัฒนาเราก็พัฒนามาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่จุดเริ่มต้นจากการพัฒนาเรื่ององค์ความรู้นะครับทางด้านอาหารนะครับซึ่งเราก็มีองค์ความรู้ทางด้านการจัดการฟาร์มโดยใช้เทคโนโลยีอาหาร TMR นะครับซึ่งเรารู้ว่าเป็นอาหารที่ผสมเสร็จนะครับและเราก็ มองไปถึงเรื่องของสายพันธุ์โคนะครับซึ่งเรามองว่าการที่เกษตรกรนะครับจะเลี้ยงแล้วให้ได้กำไรนะครับจุดสำคัญอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของสายพันธุ์ซึ่งสายพันธุ์นี้จะเป็นตัวที่จะทำให้การเลี้ยงโคนะครับมีการเจริญเติบโตดีครับแต่ว่าในส่วนที่ว่าเราเป็นวิไลเกษตรเราก็มองว่าเราน่าจะมีการนะครับส่งเสริมในการที่จะพัฒนาบุคลากรนะครับซึ่งก็คือนักเรียนนักศึกษาเรานะครับที่จะออกไปนะครับรับใช้สังคมนะครับต่อไปนะครับซึ่งโครงการนี้เราก็ตอบโจทย์นะครับของรัฐบาลนะครับให้เข้าสู่ Thailand 4.0 ครับเราก็เลยมีโครงการนะครับที่จะใช้เทคโนโลยีนะครับหรือการจัดการฟาร์มสมัยใหม่นะครับหรือ modern farm นะครับเข้ามานะครับซึ่งเราก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆตั้งแต่การใช้ระบบอินเทอร์เน็ตนะครับในการที่จะควบคุมอุณหภูมิความชื้นในโรงเรือนนะครับในส่วนของเรื่องการเก็บข้อมูลเราก็มีการใช้โปรแกรมนะครับที่สามารถที่จะเก็บข้อมูลโคทุกตัวเลยนะครับตั้งแต่เรื่องของการผสมพันธุ์นะครับการรักษาการเจ็บป่วยนะครับซึ่งตรงนี้จะแจ้งเตือนเราทางสมาร์ทโฟนได้เลยนะครับซึ่งเราอยู่ที่ไหนเราก็สามารถจะรู้ข้อมูลตรงนี้นะครับการจัดการเรียนการสอนนะครับทางด้านการผลิตโคเนื้อนะครับเราก็ได้มีการพัฒนาฟาร์มให้เป็นรูปแบบ modern farm นะครับมีการใช้เทคโนโลยีนะครับเข้ามาช่วยในการจัดการฟาร์มซึ่งเทคโนโลยีตัวนี้ก็คือเทคโนโลยีการใช้เครื่องอัลตราซาวด์นะครับตัวนี้จะใช้สำหรับ diag นะครับหรือวินิจฉัยความผิดปกตินะครับของระบบสืบพันธุ์นะครับซึ่งตัวนี้เป็นเทคโนโลยีที่กำลังได้รับความนิยมนะครับซึ่ง ผู้ใช้นะครับก็จะต้องมีองค์ความรู้ด้านนี้ซึ่งวิไลเรานะครับก็มีการ จัดการเรียนการสอนด้านนี้ครับร่วมกับหน่วยงานนะครับที่เกี่ยวข้องพอเราใช้เทคโนโลยีการใช้เครื่องอัลตราซาวด์มานี้เราสามารถที่จะวินิจฉัยนะครับหรือตรวจการตั้งท้องได้ตั้งแต่อายุครรภ์ตั้งแต่30 วันขึ้นไปซึ่งตรงนี้มันจะช่วยให้เกษตรกรนะครับสามารถที่จะทราบการตั้งท้องของโคได้นะครับแล้วก็ตัวนี้ สามารถที่จะดูความผิดปกติครับของระบบสืบพันธุ์อย่างมดลูกอักเสบหรือครับหรือเมไทติสพวกนี้นะครับถ้านักศึกษาของเรานะครับที่จบออกไปนะครับมีความรู้ตรงนี้อนาคตนะครับนักศึกษาก็จะใช้เทคโนโลยีตัวนี้นะครับไปช่วยเหลือเกษตรกรนะครับ
ท่านสามารถติดตามเราผ่านช่องทางเพจดร.สุประชัยศรีล่าได้ทุกช่วงเวลา วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ศุกร์หน้าเวลาเดียวกันนี้ สวัสดีครับ